โอ้ย โอ้ยจีนพี่เจ็บหัวเข่ามากเลยโอ้ยไม่ไหวแล้ว จีน ยกโทษพี่เถอะนะ พี่ไม่ไหวแล้วจีนต่อไปพี่จะไม่ไปข้างนอกแล้วพี่จะอยู่ในบ้านนะจีนเชื่อพี่เถอะโอ้ย
ไม่ ฉันยังไม่พอ พี่ไม่เห็นเหรอ ว่าฉันเลือกทุเรียนอยู่ ฉันยังเลือกไม่เสร็จ คาไว้อยู่งั้นแหละ
โอ้ยจีนพี่ไม่ไหวแล้วยกโทษพี่เถอะต่อไปพี่จะไม่ทำอีกแล้วพี่จะอยู่ในบ้านพี่ไม่ออกจากบ้านเลยนั่นเชื่อใจพี่เถอะนะจีน
ฉันไม่เชื่อ พี่เอาลงมานะ ฉันจะให้โอกาสพี่เป็นครั้งสุดท้าย ฉันจะไว้ใจพี่แล้วกัน ถ้าพี่ยังทำอีก คอยดูนะ ได้เห็นดีกันแน่
อ๋อจ้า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  พี่ จะทำทุกอย่าง ให้จีนสบายใจจ้ะโอเคไหม โอ้พอได้แล้วมั้งจีน
อย่าเอาลงมานะ
โอ้ย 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 โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บหัวเข่ามากเลยเดินไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
สมน้ำหน้า นี่พี่ฉาง พี่สัญญากับฉันไว้ตั้งเยอะอะ ถ้าพี่ยังผิดสัญญาอีก รอบหน้าไม่ใช่แค่เปลือกทุเรียนนะ พี่เจอหนักกว่านี้แน่
รู้แล้ว
แล้ววันนี้อย่าออกจากบ้านอีกล่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
ฉันจะไปอาบน้ำแล้ว อย่าออกจากบ้านนะ
เมียหมาดุมากเลย
ทำไมไม่รับสายวะพี่ฉาง
ฮัลโหลว่าไงเบส
ฮัลโหลพี่ เป็นไงบ้างพี่ เมื่อวานที่เมียพี่ไปหา มีปัญหาอะไรหรือเปล่าพี่
โอ้ยปะโถย ก็นึกว่าโทรมามีเรื่องอะไรนั่นแค่นี้เองเหรอ นี่ เมียกูจะกล้าโวยวายใส่กูอ่ะ มึงรู้ไหม เมื่อวานกลับมาถึงบ้านอ่ะสิ่งแรกที่เมียกูทำคืออะไร มันต้องยกน้ำให้กูดื่มเว้ยหลังจากนั้นกูไปอาบน้ำเสร็จมันก็ต้องมานวดให้กู เข้าใจป่ะเด็กๆอย่างพวกมึงอ่ะไม่เข้าใจหรอกเว้ยเบส ไม่มีอะไร
อ๋อพี่ คือผมกับพี่เอเป็นห่วงอะก็เลยโทรมาถามว่า มีอะไรกันหรือเปล่า
กูก็สบายดีไม่มีปัญหา
ถ้างั้น วันนี้พี่ออกไปไหนไหมพี่ คือผมไม่ค่อยสบายใจอะก็เลยอยากให้พี่มานั่งดื่มเป็นเพื่อนผมหน่อย
เออคือ คือพี่ไม่สะดวกอ่ะพวกมึงไปกันเองเลยนะ
โหพี่จะทิ้งน้องแบบนี้ได้ไงน้องไม่สบายใจนะพี่ออกมานั่งดื่มกับน้องหน่อย เอ๊ะหรือว่า พี่กลัวเมียก็บอกตรงๆก็ได้นะพี่
ใครกลัวเมียวะ มึงท้ากูเหรอฮะ เออ เดี๋ยวกูกระทืบเมียกูโชว์เลย เออเดี๋ยวเจอกัน โอเคแค่นี้แหละ
พี่ ไหนบอกว่าพี่จะมาหาผมไงสุดท้ายผมก็ต้องมาหาพี่อยู่ดีอ่ะ นี่แล้วทำไมไม่อยากออกไปข้างนอก แล้วเขาเป็นอะไรเนี่ย
คือ เรื่องมันยาวมึงอย่ารู้เลย
พี่ก็เล่าสั้นๆดี
วันนี้กูอยากนั่งแบบเงียบๆแบบชิลๆเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไงเบส เข้าใจไหม
เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆนะพี่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่กลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวอะไรกลัวอะไร เดี๋ยวกูกระทืบเมียกูโชว์เอางี้ไหม
เปล่าพี่ผมไม่ได้พูดแบบนั้น นี่เราต้องนั่งกินแบบนี้จริงๆเหรอ
ก็เออดีวะก็บอกไงว่าวันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนั่งชิวๆแบบนี้สบายจะตายเบส เฮ้ยมาชนแก้วมา เฮ้ยเฮ้ยอย่าล้ำเส้นดิวะ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวร้องเพลงเว้ยมา
จะลำบากอะไรขนาดนั้นวะ
เริ่มไม่ว่างจริงๆนะหรือ ว่า
พี่เอมาละ
ว่ามีคนอื่นต่อ
อ่า เอ ถ้ามึงมาช้าแบบนี้กูกับไอ้เบสลองทั้งงานมึงรู้ไหม
โอ้ย มึงก็รู้นี่ว่าช่วงนี้เนี่ยรถมันติดกูก็เลยมาช้าแบบนี้ไงเข้าใจไหม แล้วทำไมมึงสองคนนั่งกันแปลกๆวะ สายสิญจน์เหรอหรืออะไรโดนช็อตไหม
เฮ้ย มึงไม่ต้องรู้หรอก กูขี้เกียจอธิบายแล้วไอ้เบสมึงพูดไอ้เอ๋ดิ
คืองี้นะพี่เอ๋คือพี่ช้างเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเหมือนการ์เด้นไงนั่งชิลๆอะไรทำนองนั้นน่ะ
มึงสองคนนี่เปลี่ยนบรรยากาศกันแปลกๆเนาะ ดูไกลๆนี่กูนึกว่าอันนี้เลยนะมาเยี่ยมญาติอ่ะ ไปกูว่าไม่ใช่ละ กูว่าเมียไม่ให้เข้าบ้านมากกว่าเรื่องเมื่อคืนแน่เลยถ้าเป็นกูจับได้นะนี่กระทืบขาหลาเลยนะ
เฮ้ย เอ อย่างกูนะเมียไม่ให้เข้าบ้านอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกเว้ย ตอนนี้กูก็อยู่ในบ้านกูไม่ได้อยู่นอกบ้าน ไม่ใช่หรือไง
พี่ฉาง
เอ้ยจิน คือพี่ไม่ได้ไปนะพี่ยังอยู่ในบ้านนะพี่ไม่ได้ออกไปไหนเลย
นี่พี่ฉาง ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ฉันแค่จะมาบอกพี่ว่า กับแก้มที่พี่ฉันเตรียมอ่ะฉันเตรียมเสร็จแล้วนะ พี่พาเพื่อนพี่เข้าไปนั่งในบ้านสิ ไป
นั่งทำไมอ่ะไปดิไป ไปใจป้องเลย
ไปสิโอ้
โอ้
สำลักเลย
พี่ฉางคะ พี่ฉางอยากได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกจินได้เลยนะคะเดี๋ยวจินจะไปเตรียมให้ค่ะ พี่เอกกับเบสเนี่ยอยากได้อะไรบอกได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะไปนะคะ
พี่ฉาง พี่นี่สุดยอดเลยนะพี่ พี่ทำบุญด้วยอะไรเนี่ย ได้เมียสวย ใจกว้าง แถมยังเข้าใจผัวได้ขนาดนี้เนี่ย
<laughs> แหม น้องเบสน้องเบสก็ชมเกินไปแล้ว
<coughs> พี่ว่าไม่เกินไปหรอกค่ะอุ้ยน้องจินเนี่ยทั้งใจดีเอาใจผัวเก่งขนาดเนี้ย ถ้าเป็นพี่เจอเรื่องเมื่อคืนนะ พี่จะตบ เตะ แล้วก็จะตอนให้เป็ดกินให้หมดเลยค่ะ <laughs>
ไม่ได้สิคะพี่เอ๋ เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องรักผัวเคารพผัวให้ผัวได้อยู่สุขสบายสิคะเราต้องท่องไว้ค่ะ
มาชนด้วยชนด้วย
ไม่มีใครถ่าย TikTok ให้กูเลยเหรอ
เดี๋ยวจินถ่ายให้เองเจ๊เอ๋มา
มาให้น้องจินถ่ายละกัน แป๊บพี่ขึ้นตีมาข้างบนนี่ละ
จินว่า เจ๊เอ๋ไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย
ได้พี่ ยาวๆได้อยู่แล้ว
ไอ้นี่ ยังไม่กลับเหรอ
พูดเรื่องกลับงั้น กูเรียกแก๊ปไปแล้วนี่เดี๋ยวสักแป๊บจะกลับละ ยังไงก็ ขอบคุณน้องจินสำหรับอาหารมื้อนี้นะ อร่อยมากเลยอ่ะ <coughs> แต่ว่าไอ้ฉาง มึงอ่ะโชคดีนะเว้ย เนี่ยได้เมียดีขนาดนี้เอาใจก็เก่ง ถ้ากูไม่ติดแล้วแต่งหญิงเนี่ย กูเอาเป็นเมียแล้วเนี่ย <laughs> เออ กูชอบเมียมึงเมียมึงใจดี
เออพี่ผมว่านะ ชาติเนี้ยหน้าแบบพี่เนี่ย ไม่น่าจะหาเมียแบบพี่จินได้นะดูแลดีๆอ่ะ
โอเคโอเคเฮ้ยโชคดีเว้ยกลับดีนะเว้ย
กลับดีนะคะเจเอเบส
มึงนั่งอะไรบ้านเขานักหนาวะ
นี่พี่ฉาง
โอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ้ยฉันขอโทษ พี่ฉางจ๊ะ ฉันน่ะเตรียมชุดนอนไว้พี่แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ก็ไปอาบน้ำได้แล้วจินจะเก็บจานไปล้างอ่ะ
โอ้ยจิน ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวพี่เก็บเอง จินไปพักผ่อนเถอะนะ เดี๋ยวมือนุ่มๆของจินจะไม่สวยเอาเดี๋ยวพี่เก็บเองนะ
ก็ได้ค่ะ